สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ 10 บนสูตรที่ 4 นะครับผมนะ ใช้หลักสูตรก็จะเป็นใช้หลักร้อยนะครับ10 ครั้งที่ 3 หน่วยครั้งที่ 3ร้อยนะครับ10 ครั้งที่ 3 หน่วยครั้งที่ 3 นะครับแนวทางย้อนหลังนะครับ10 งวดด้วยกันนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนานะครับผม6 5เป็น11 เอา1บวก7เท่ากับ8นะครับผม ได้8เป็นเลขดับบวก5 3 8 หลัก 10 เป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข8นะครับ8ดับ 8 ไม่มานะครับ16 มีนา 5 5 เป็น 10 บวก1เป็น 11 ได้ 1 เป็นเลขดับบวก4 2 2 หลัก 10 เป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข1นะครับ1ดับ 1 ไม่มานะครับ1 เมษายนนะครับผม4 9เป็น13 เอา3บวก6เท่ากับ9ได้9เป็นเลขดับบวก2 7 0 หลัก 10 เป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มานะครับ16 เมษายนนะครับผม2 9เป็น11 เอา1บวก3เท่ากับ4นะครับผมได้ 4 เป็นเลขดับบวก7 8 7 หลัก 10 เป็นเลข 8 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มานะครับ2 พฤษภา7 7 14 เอา4บวก8เท่ากับ12นะครับได้2เป็นเลขดับบวก2 7 2 หลัก 10 เป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 2 2 ดับ 2 ไม่มานะครับผมแล้วก็16 พฤษภา2 8นะครับเป็น10บวก9 19 ได้9เป็นเลขดับบวก5 7 9 หลัก 10 เป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มานะครับวันที่ 1 มิถุนา5 7 12 เอา2บวก6เท่ากับ8ได้8เป็นเลขดับบวก9 7 2 หลัก 10 เป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 8 8 ดับ 8 ไม่มานะครับ16 มิถุนา9 7 เป็น 16 เอา6บวก8เท่ากับ14 ได้ 4 เป็นเลขดับบวก8 6 1 หลัก 10 เป็นเลข 6 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มานะครับแล้วก็ 1 กรกฎาคม8 4 12 เอา2บวก7เท่ากับ9ได้9เป็นเลขดับบวก5 1 7 หลัก 10 เป็นเลข 1 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มา16 กรกฎาคม5 1 เป็น 6 บวก 1 เป็น 7 ได้ 7 เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ